สวัสดีครับผม ก็ ตอนนี้ก็กำลัง ย้ายที่พักใหม่นะผมนะกำลังเดิน ไปหาที่พักใหม่
ยิ้มนะ
ก็จะ เดินริมน้ำ อันนี้ไม่รู้ว่าน้ำ ใช่น้ำโขงไหมนะครับ
เราเดินผิดทางเหรอ
ไป บ่ผิดละแต่ว่าเขา ย่างบ่ถึง
เข้ามาฝั่งนี้ค่ะ
รถมันวิ่งแค่เลนเดียวนี่นะ
เฮ้ยเรามีสะพานให้เดินด้วย
มีสะพานให้เดิน
ทำไมคนจีนเขาสูงจัง
ไปพี่ชาญ
นี่ไงมันเป็นวันเบไงมันเลยใกล้ไงแต่ว่าถ้าเราเดินย้อนไปที่นี่ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเจอแยกเราก็เลี้ยวซ้ายนะ
ครับ
แล้วก็เจออีกแยกหนึ่งก็ถึงแล้วไป เดินไปเลย
โอเค
ที่ไปแป๊บเดียวก็ถึง
ก็หวังว่า ไม่ไกลนะ หวังว่าจะไม่ไกล
3 โล
น่าจะ2 โล 3 โลประมาณนี้แหละ จิ๊บจิ๊บ สนุกนะผมเดินทางแบบนี้
ต่างชาติเขาแต่งตัวเท่มาก
<laughs> อะไรเนี่ย อ๋อ มีรูปงูรูปอะไรเนาะ
เหมือนจะแบบว่าศาลบ้านเราหรือเปล่า
เหมือนศาลบ้านเรา หรือแบบ เวลาเราเดินทางเรามักจะเจออะไรแบบนี้อยู่ข้างถนนริมถนนอะไรแบบนี้เนาะ
เนี่ยมันเป็นเหมือนวัดนะเนี่ย
ฮะ
วัดนะ
ตรงนู้นมีสะพานนะ แต่อยู่ไกล อันนี้เป็นประตูขึ้นวัดเนาะ น่าจะเป็นวัดหรือเปล่า
โอ้ฝรั่งขับรถแบบนั้นเท่มากเลย เป็นรถวิบากเหรอรถอะไร
โอ้เป็นวัด
วัดจริงๆด้วย วัด
ดูบันไดขึ้นก็ ชันอยู่นะ คดเคี้ยวขึ้นไป
ก็น่าจะปวดขานะ นี่ไงนี่ โครงการก่อสร้าง
อ๋อ ยังเป็นโครงการอยู่
ที่กำลังทำอยู่ตอนเนี้ย อันนี้เราเดินมาได้ประมาณเท่าไหร่แล้ว
เดินมาน่าจะประมาณสัก
ระยะทางเนี่ย กี่เมตร
1 กิโลแล้วมั้งเนี่ย
โห1 กิโลแล้วเหรอเก่งจัง
น่าจะ 1 กิโลได้แล้ว
อ๋อ
ก็เดินมาก็ จาก ที่พักนะครับไปที่พักใหม่
จากอรุณสวัสดิ์
จากอรุณสวัสดิ์ไม่รู้จะไป
ที่พักเดิม
อรุณสวัสดิ์ไหนดีทีนี้
อรุณสวัสดิ์ทั้งวันนะที่พักเดิมอ่ะ
อืม
แต่ว่า เตียงนุ่มห้องสวย ทุกอย่างดีหมดเลยปกติเราจะไม่เห็นในรองเท้าที่ใส่ในบ้านอ่ะ
อืม
ในโรงแรมอะไรแบบนี้นะถ้าราคาประมาณ หรือว่าเป็นเพราะมันแพงหรือเปล่าวะ
อืม
แต่ว่าก็ไม่ถือว่าแพงนะถ้าแบบว่าท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
ไม่ไหวแล้วเหรอพี่ชาน
อ๋อ
ดูนี่
อะไรนี่ ต้นอะไรสักอย่างลืมละ
เขาปลูกต้นไม้
อืมฮึ โอเค
อ่านว่าอะไร
ฮะบริษัทอะไรจำอ่านไม่ทัน บริษัทเที่ยงธรรมเหรอ
เขาเอากระด้งมาตกแต่งร้าน
อืม
ถ้าขี่จักรยานขึ้นมาก็เหนื่อยอยู่นะเพราะมันเป็นทางชันด้วย
อืม
โอ้มีร้านขายของฝากด้วยเยอะเลย
อ่าฮะ เนี่ย ระหว่างทางก็จะมีพวกร้านขายของฝากเนาะ
เราอยากได้อันนั้นอ่ะ อันที่เราเห็นอยู่ไอ้น้ำตกกวางซีอ่ะ
อยากได้อย่าง
มันเป็น ที่เขาจับปลาที่เขาห้อยในรถน่ะ
อ๋อ สุ่มจับปลาหรือเปล่าเขาเรียก
ไซ
หืม
เขาเรียกไซ
บ่แม่น
อันยาวๆอ่ะเขาเรียกไซ
บ่
เอออันที่มันเป็นยาวๆเหมือนดินสอน่ะ
อืม ถึงยังพี่ชาน
ต้นอะไรอ่ะทำไมเป็น
สามแยกนู่นแล้วซ้าย ครับ
ไป
โอ้
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลย
ครับผม
เราเดินถูกเลนอยู่ไหม
หืม
เราเดินถูกเลนไหมเนี่ย
อืม บ่ถูกละแต่ว่ามันเล่นได้เล่นเดี๋ยวย่างเล่นไหนก็ได้
ขายนะใครจะซื้อมาซื้อนะ
อืม
บ้านแล้วพี่ ไปพอแล้ว แมงโก้อะไรอ่ะ
หืม
ร้านอาหาร ร้านอาหารอะไรมะม่วง
ร้านของกินก็เยอะนะ มุมนี้
เหมือนว่าใกล้จะถึงแล้วเลย
อ๋อ เหรอ
เหมือนว่านะ
ทำไมมันลงเนินเรื่อยๆ
ชื่อร้านมาแต่ใส
อ่า กินสี อ๋อ ตามพี่ชาญบอกมา
เป็นย่านอะไร อ๋อโรงเรียน
อ๋อนี่โรงเรียนเด็กนะครับ โอ้รถติดเลยมุมนี้ พี่ชาญนะรถจักรยานติด นะครับ อืม โอ้เครื่องบิน นกแอร์กลับบ้านแล้ว โหดู รถเยอะนะครับช่วงนี้ มันจะเป็นช่วงเลิกเรียนของเด็กๆเนาะ เดี๋ยวรอพี่ชานก่อน
เราตรงไปก่อนเลยรถลงมาโนนอ่ะ